ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานรดน้ำศพ และวางพวงหรีดเคารพศพนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ พร้อมมอบเงินเยียวยาแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 เวลา 13 นาฬิกา ที่อาคารฟ้าขาว โรงเรียนอนุบาลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูล โทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพ และวางพวงหรีดเคารพศพนายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่ม นายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายบุกเข้ามายิงขณะนั่งประชุมภายในห้องประชุมโรงงานวิสาหกิจชุมชนแฮนด์อินแฮนด์ รือเสาะ บ้านยาแลเบาะ หมู่ที่ 5 ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ทั้งนี้ว่าที่ร้อยตรีตระกูล โทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ทายาทผู้เสียชีวิตจำนวน 4 ราย ประกอบด้วยนางทวิน ไทยทองนุ่ม มารดา เป็นเงิน 125,000 บาท นางรัชดา ไทยทองนุ่ม ภรรยา เป็นเงิน 125,000 บาท นางสาวพิมพ์ชนก ไทยทองนุ่ม บุตรคนที่ 1 เป็นเงิน 125,000 บาท และนายวริศ ไทยทองนุ่ม บุตรคนที่ 2 เป็นเงิน 125,000 บาท พร้อมกล่าวแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต สำหรับนายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่ม หรือนายกอาร์ม ปัจจุบันมีตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ สองสมัย นายกสมาคมกีฬาจังหวัดนราธิวาส สองสมัย กรรมการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกกีฬาวอลเลย์บอลจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด แฮนด์อินแฮนด์ รือเสาะ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้าที่ส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพ ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยโครงการแฮนด์อินแฮนด์อำเภอรือเสาะ ได้มีการบูรณาการความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการสร้างงาน โดยมีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม เป็นผู้ประสานงานดำเนินการจัดตั้งในรูปแบบโรงงานเสื้อผ้าสำเร็จรูปด้วยระบบอุตสาหกรรม โดยมีวัตถุประสงค์ให้ประชาชนมีอาชีพมีรายได้ ติดตามข่าวเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
55 ปี นายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่ม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ปริญญาโท 4 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งเทศมนตรีตำบลรือเสาะ สังกัด
ไหว้กวน เจ้าหนึ่ง
สวัสดีครับ
ว่า
ก่อนเป็นผู้ว่าเขาช่วยงานผม มาเดียว